สวัสดีค่ะพี่น้อง มาชมธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากฝนตกเซาไปเมื่อกี้นี่ ตกแฮงๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เป็นฤดูฝนมาก็แม่นมื้อนี้ล่ะ ตกแฮงแหน่จักหน่อย ตอนนี้เป็นฤดูการทำไร่ทำนาเฮาเนาะค่ะเนาะ บางเจ้าก็เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ทำนานะคะ ตอนนี้เป็นนาหว่านนะคะพี่น้อง ที่มองไปเห็นเขียวๆ นี่นะคะ กำลังขึ้นค่ะ ข้าวนาหว่านนะ ข้าวนาปีเฮานี่ล่ะค่ะ แถวนี้ก็คือบ่ค่อยนิยมดำกันแล้วค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่าย ต้นทุนมันสูง ก็เลยพากันหว่านนะ พากันหว่านเอา ประหยัดต้นทุนนะคะ ราคาข้าวมันถูกเนาะ อันนี้คือบรรยากาศหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ มองไปแต่ละท่งไร่ท่งนาพี่น้องพู้นนะคะ เริ่มเขียวขจีแล้วค่ะ บางเจ้าก็เพิ่งหว่านเสร็จนะคะ หว่านเสร็จเพิ่งปั่นแล้ว แต่บางเจ้าก็คือเขียวแล้ว ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ฤดูการทำนาของเราเดือน 6 นะคะ เดือน 6 ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง เห็ดก็กำลังเริ่มออกนะ เห็ดก็กำลังออกนะคะ พี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องนะคะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ย้านฟ้าเนาะ